โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดี ท่านทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่องเบนซ์ยี่สิบสี่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับไอ้หนุ่มเจนอสหน้าโจตานะครับ ผม และช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปบ่อยมากไม่บ่อยมากก็ลองติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่า มือถือผมอ่ะมันยังแบบปรับแต่งอะไรมันยังไม่เสร็จเลย ไม่ใช่ยังยังไม่เสร็จดิ มือถือผมมันกากต้องหาเครื่องใหม่มาใช้อัดด้วย ตอนนี้ก็ดูคลิปแบบนี้ไปก่อนนะครับผม โอเคไม่พูดมากกดกดกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูก่อนว่าผมจะยิงใครได้สักคนไหมครับ ไม่มีคนอยู่หนึ่งคนหรอกปล่อยเขาไปข้างหน้าจะมาแล้วกันไหน ยังไงข้างหน้าข้างหน้าตัวโอ้ยยิงได้ เฮ้ย ไม่ได้ทางผมเมื่อกี้ อ่ายิงได้นะ อ้าวยิงได้นะอ้าวยังไงน้องยังไงน้องอุ้ย กี่ตัววะนั่นน่ะ ดาวหนึ่ง นี่ ดาวสอง นี่ข้างล่างเหรอข้างล่างดาวแล้ว ยังไง เอาตกเอาดาว ดาวด้วยทีนี้ยังไงต่อ อ้าวตายหมดครับผม เฮ้ยฆ่าได้สองตัวยังเหรอ โอเคซื้อของพร้อมเรียบร้อยแล้วเต็มตัวไฟ อุ้ย ดาว เพื่อนน่าจะจัดการได้อยู่ ดาวอีกหนึ่ง ไหนจะน้อง คิวโก้เพื่อนไม่นะ โอ้โหเพื่อนรัดหมดเลยฆ่าได้หนึ่งหนึ่งตัวเองนะข้างบนล่ะ มาดูข้างบนหน่อยดิมันอยู่ไซส์นะ น่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าทุกคน แล้วก็พูดภาษาอะไรวะเนี่ย จ้าเอ๋ <laughs> ซองพวงเราจะสู้จะสู้โคโน่ <laughs> โอเคเกมเกมกลับมาที่เกมที่สี่กันแล้ว ตีก็นำมาสามศูนย์แล้วนะครับผม นู่นไหนว่าศัตรูอยู่ไหนกันบ้าง มันอยู่ข้างเทิงว้ายโดนไหว ดาวมัน ดาวไปผม ดาวดาวหนึ่ง สวยอยู่เพื่อนนี่ไง โอ้ย มันจะไปโดนเอ้ยเอ้ยหล่นหล่นหล่น เย็นเย็น อ้าว เป็นไรเพื่อน เพื่อนเป็นไรอ่ะอ่ะอยู่เพื่อนอีกตัวนึง อยู่ไหน นี่ไง คิวกูเพื่อนคิวกู สวย โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอตัวบ๊ายบายครับผม
Time for the stands to unite, to stand up and fight. Raising the standards like I am in Stanford for every stanza I'm planning to write. I can walk on water but still stand offish. You understanding my lines?